ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะครับ ครับวันนี้ผมก็ เดินทางมาเพื่อที่ จะไปหา ท่านผู้เฒ่านะครับ ก็ ไปดูอาการของท่านเลยนะครับ ว่าอาการ ของท่านผู้เฒ่านี้หายดีหรือยังนะครับ ก็มีหลาย ๆ เรื่องก็อยากสอบถามถึงท่านผู้เฒ่านะครับ ที่ไปที่มาของเจดีย์ ว่าเจดีย์ตรงที่ท่านผู้เฒ่าเฝ้าอยู่นี้ ปรากฏขึ้นตั้งแต่ไหนแล้วนะครับ ก็จะไปสอบถาม ถึงเรื่องราวของเจดีย์นะครับ ว่าเจดีย์ที่ปรากฏขึ้น เนี่ยว่าตั้งแต่สมัยไหนแล้วนะครับ แล้วก็ ถ้าท่านผู้เฒ่า หาย จากอาการบาดเจ็บ ผมว่าผมจะ ชวนท่านผู้เฒ่าไปเด็ดหัวไอ้ด้วนนะครับ ก็ ถ้าขืนปล่อยไว้ แบบนี้ก็อันตรายนะ เพราะว่าเด็ดไอ้ด้วนเนี่ยมันไปร่วมมือกับ อาจารย์ของมันจอมขมังเวทนะครับ ก็ ท่านผู้เฒ่าอาการดีแล้วก็จะไป ไล่ล่าเด็ดไอ้ด้วนกันเลยนะครับ ครับงั้นกันทุกคน ที่เข้ามารับชมในคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ให้กับผมด้วยนะครับ ครับไปกันเลยครับ ครับเดี๋ยว ผมก็จะเดินทาง เข้าไปหา ท่านผู้เฒ่า กันเลยนะครับ ก็ มีเรื่องราวหลาย ๆ เรื่องนะครับ ที่อยากจะสอบถาม ถึงท่านผู้เฒ่านะครับ แล้วก็ จะไปดูท่านผู้เฒ่านะครับ อาการบาดเจ็บของท่าน หายเป็นปกติแล้วหรือยังนะครับ ที่ผมติดใจ อยากรู้เรื่องราว มากที่สุดก็คือเรื่องราวของเจดีย์นะครับ ก็ ไม่ทราบว่าเจดีย์แห่งนี้ อาจจะเป็นเจดีย์ที่มาจากเมืองลับแลหรือเปล่านะครับ หรือว่าบริเวณสถานที่ตรงนั้น เคยมีหมู่บ้านมาก่อน ก็อยากจะถามท่านผู้เฒ่า ดูนะครับว่า เรื่องราวของเจดีย์ เกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ แต่ที่ผมสังเกตเห็น บริเวณฐานเจดีย์นะครับก็มีร่องรอย การเขียนอักขระ บนอยู่ตรงฐานเจดีย์นะครับ ก็นานพอสมควรแล้วนะผมคิดว่า แต่มันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ที่ผมเห็นนะ ถ้าพี่ๆทุกคนที่เข้ามาดูในคลิปผมก็อาจจะเห็น ว่าฐานเจดีย์ตรงนั้นเขียนว่าอะไรนะครับ แล้วก็สร้างขึ้นตั้งแต่ ปีพ.ศ.อะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่ ผมก็ ยังไม่รู้แน่ชัดนะครับก็เลยอยากจะมาถาม ท่านผู้เฒ่าดูนะครับ ก็สิ่งสำคัญคือ เดชไอ้ด้วน เราจะต้องจัดการกับมันให้ได้นะครับ ถ้าไม่อย่างนั้น มันก็คงจะคิดว่า ท่านผู้เฒ่าที่เฝ้าเจดีย์อยู่นี้ อาจจะมีของดี มันก็คงจะมาคอยลาวี อยู่ตลอด นะครับ ทุกคน ครับ ทุกคนนะ ตอนนี้เหมือนผมเห็นใครคนหนึ่งนะครับ โผล่อยู่ทั้ง หลังต้นไม้ทางฝั่งนู้นนะครับ ซึ่งมันมาแอบมองอะไรตัวอยู่ตรงนี้ไม่รู้นะครับ โอ้สถานที่ตรงนี้มันก็ใกล้ถึงตรงที่ท่านผู้เฒ่าอยู่แล้วนะ ไอ้นี่มันมาแอบมองดูท่านผู้เฒ่าหรือเปล่าวะ มันเป็นใครกันวะ แต่งตัวเหมือนพวกชาวบ้านหรือโจรป่า พวกพรานป่าอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะย่องเข้าไปดูก่อน นะครับ ไปทางไหนแล้ววะ เฮ้ย มีใครมาแอบมองท่านผู้เฒ่าอีกแล้ว หรือเปล่าวะ ทุกคนครับ เหมือนว่ามันแอบมองใครอยู่นะครับ ผมมานี่ก็ใกล้ถึงท่านผู้เฒ่าอยู่แล้วนะครับ ขอดูให้แน่ชัดกันนะว่ามันเป็นใครนะ มันเดินย่องเข้าไปใกล้ๆแล้วนะครับ ทุกคน มันเดินไปทางนู้นนะครับ ทุกคน ผมว่าไอ้นี่มันไม่แอบมองท่านผู้เฒ่าทำไมวะ ครับนี่ครับ ท่านผู้เฒ่ากำลังนั่งสมาธิอยู่ด้านล่างนู่นนะครับ หรือว่าไอ้นี่มันเป็นโจรป่าวะ มันมาแอบมองท่านผู้เฒ่าอยู่นะ ไม่ได้เรื่องไม่ได้การแล้วนะถ้าผมปล่อยไว้มันจะเป็นอันตรายต่อท่านผู้เฒ่าก่อนนะ เดี๋ยวผมขอเข้าไปจัดการเรียกมันก่อนนะว่ามันมาทำอะไร เฮ้ย มึงมาทำอะไรตรงนี้วะ มึงมาทำอะไรตรงนี้วะ ท่านผู้เฒ่า เฮ้ยมึงมาทำอะไรตรงนี้ มึงมาแอบมองท่านผู้เฒ่าทำไมวะ
มันเป็นใคร
ไม่รู้เหมือนกันท่านผู้เฒ่าไอ้เนี่ยมันมาแอบมองท่านผู้เฒ่าอยู่นานแล้วผมสังเกตเห็นอยู่เนี่ย เฮ้ย มึงอย่าเพิ่งไป
จับมันไอ้ด้วน
ฮะ
ด้วนเนี่ย
มึงไอ้ด้วนเลยเฮ้ยมึงหยุดนะ มึง หยุด มึงอยู่นี่เลย
หมอผีอยู่ไหน
มานี่
มึงแอบมาดูหลานเราใช่ไหม
มึงนั่งลง เดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้เฒ่าจัดการกับมันเอง มันใช่ไหมไอเด็ดไอ้ด้วนผมว่าไหนผมดูดิชัดเจนดิ
ไอ้เนี่ยแหละ
ใช่ไหม ไอ้นี่แหละ มันมีแขนอยู่ข้างเดียวเนี่ย
รอบที่แล้วมึงทำกูเจ็บ แผลมาก จอมขมังเวทมันอยู่ที่ไหน
กูไม่บอก
มึงไม่บอก
คนนะเดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้เฒ่าจัดการกับมันเองนะครับไอ้นี่นะครับเด็ดไอ้ด้วนนะครับ
มึงไม่บอก มึงนอนลงไป นอนลงไป ปักดูมันก่อน มึงไม่เอ่ยปากมาใช่ไหม
คนนะตอนนี้ผมให้ท่านผู้เฒ่าจัดการกับมันเองนะครับ เดี๋ยวผมรอ ยืนอยู่ตรงนี้นะครับ
มึงจะบอกดีๆไหม
กูไม่บอก อ้า อ้าช่วยด้วย
มึงต้องตาย มึงจะบอกหรือไม่บอก
กูไม่บอก
รอบที่แล้วมึงทำกูให้เจ็บมาก ถ้ามึงบอกว่าจอมขมังเวทอยู่ที่ไหน และมึงจับตัวได้กูจะรับมึงเป็นลูกศิษย์ มึงจะบอกไหม
กูไม่บอกหรอก
มึงจะบอกหรือไม่บอก
กูไม่บอกมึงหรอก อาจารย์กูอะ
เดี๋ยวผม จะเข้าไปช่วย
ต้องฆ่ามึงแน่
ท่านผู้เฒ่าอีกหนึ่งแรงนะครับเพื่อที่จัดการกับไอ้เดียดไอ้ด้วนนะครับ
มึงต้องตาย
ไอ้จอมขมังเวทนะ มันทำอะไรกูไม่ได้หรอก
วันนั้นมึงไล่ควบกูใช่ไหมกับอาจารย์มึงอะกูจำได้ไอ้ด้วน ไง
ว้า มึง
ท่านผู้เฒ่ามันนี่แหละวันนั้นน่ะที่มันไล่ผมกับ เดียดไอ้เดียดไอ้นี่แหละไอ้ด้วนนี่แหละกับอาจารย์มึงอะมึงบอกมา
กูไม่บอกหรอก
ถ้ามึงบอกกูก็อาจจะปล่อยตัวมึงไปให้เป็นอิสระก็ได้
มึงบอก
กูไม่บอก
ถ้าไม่บอก
จัดการกับมันเลยท่านผู้เฒ่า
ไม่บอกกูก็จะจัดการมึง
อ้า อ้า มึง ตีกูก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอก
มึงจะบอกหรือไม่บอก
กูไม่บอก
บอกมา
กูไม่บอกอ้า
บอกมา
อ้า อ้า กูไม่บอก
มึงจะร้อง
อ้า
มึงจะร้อง
อ้า
รอบนี้กูไม่ปล่อยมึงไปแน่ๆ
มึงบอกมาดีๆไอ้จองขมังเวทอาจารย์มึงมันอยู่ไหน
กูไม่บอก
ไม่บอกกูก็จะตีจนกว่ามึงจะบอก มึงจะบอกหรือไม่บอก
กูไม่บอก
กูจะดูสิว่ามึงจะทนได้แค่ไหน มึงลุกขึ้นมา มึงจะบอกหรือไม่บอก
อ้าว
บอกหรือไม่บอก
อ้าอ้า
กูให้มึงบอก
มึง อ้า อ้า
บอกมา
มึงบอกมาเร็ว
ถ้ามึงไม่บอก วันนี้กูก็จะตีมึงจนกว่ามึงจะบอก
กูไม่บอกพวกมึงง่ายๆหรอก
ผมดูท่าทางมาแล้วท่านผู้เฒ่ามันไม่น่าจะบอกนะไอ้นี่มันคงจะรัก อาจารย์มัน มาก น่าดูเลยแหละ
ข่าวอ่ะมันคงน่าจะมาสืบข่าวให้ ขมังเวทนั่นแหละ
ใช่ไหม มึงมาสืบข่าวให้อาจารย์มึงใช่ไหม ฮะ
ใช่ กูมาสืบ
กูว่าแล้วจะเอาไงดีกับมันต่อ
ถ้ามันไม่ปีปากพูดนะ เดี๋ยวเราจะคุมตัวมัดมันไว้ก่อน งั้นเราจะต้อง ให้มันนำพาไปหาอาจารย์มาให้ได้
งั้นเจ้าก็ไปหาทวารมา ข้าจะลงอาคมละมัดมันไว้เอง
ได้ท่านเฒ่าเดี๋ยวผมจะไปหา
ลุกขึ้นมา มึงจะบอกไหม
กูไม่บอก กูไม่บอก
มึงจะบอกไหม
อ้า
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 กูเนี่ยแหละ กูจะจัดการกูคือมึง บอกไหม
อ้ากูยอมแล้ว
บอกไหม
กูบอกอ้า อ้า กูบอกแล้ว
มึงคิดว่ามึงจะหลอกกูได้ง่ายๆเหรอ
กูยอมแล้ว
กูก็ไม่ใช่คนโง่นะเว้ย เดี๋ยวกูจะจัดการจนกว่ามึงจะบอกความจริง
กูยอมแล้ว บอกก็ได้
งั้นมึงก็บอกมา
อาจารย์กู ทำพิธี รวมปีศาจอยู่
ที่ไหน
ที่ ทิศตะวันตก
มันก็แสดงว่ามึงรู้ใช่ไหม
ถ้ากูพาพวกมึงไป มึงก็ตาย
แล้วผมได้เถาวัลย์มาแล้วครับ เดี๋ยวผมจะให้ท่านเฒ่าจากการมัดมันไว้เลย
งั้น เดี๋ยวกูจะมัดมึงไว้ก่อน จะอดข้าวอดน้ำมึง3 วัน ถ้ามึงยังไม่เค้น กูจะเค้นถามความจริงมึงถ้ามึงยังไม่บอก มึงก็จะ รู้ชะตากรรมของมึง เอา มัดตัวมันไว้
มึงลุกขึ้นมา
งานนี้ มึงไม่รอดแน่ๆ
เดี๋ยวเราจะไปมัดติดกับต้นไม้นู่นไว้ มึงลุกขึ้นมา
ถ้ามันยังอยู่ในเชือกนี้ มันไม่สามารถหลุดไปได้
ครับ ตอนนี้ท่านผู้เฒ่าก็ได้ลงอาคม เชือกนะครับ
หัวเราะอะไร
มัดเด็ดไอ้ด้วนไว้ก่อนนะครับ ซึ่งมันยังไม่ยอมปริปากพูด ความจริงนะครับ
ไม่เอากับใจจริงๆ
ว่าไอ้จอมขมังเวทตอนนี้อยู่ที่ไหนนะครับ ไม้ มัดไว้แบบนี้แหละปล่อยให้มันอดข้าวอดน้ำสัก 3-4 วัน
มันยังไม่
เดี๋ยว
ลดอีก ยังมีหน้ามาหัวเราะ กูก็จะรอดูว่ามันจะหัวเราะได้สักกี่วัน กูจะถามอีกหนึ่งรอบ ไอ้จอมขมังเวทมันอยู่ที่ไหน
มันอยู่ ทิศใต้
มึงโกหกกูแล้ว เมื่อกี้ตะวันตก นี่ทิศใต้ อะไรของมึงกันแน่ ถ้ากูเค้นถามความจริงมึงไม่ได้ กูก็จะปล่อยมึงไว้แบบนี้แหละ จนกว่ามึงจะบอกกู กูจะดูซิว่ามึงจะทนได้สักกี่วัน กูจะอดข้าวอดน้ำมึง มึงก็ปล่อยมันไว้แบบนี้แหละ มันไปไหนไม่ได้แล้ว
ก็ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมกับท่านผู้เฒ่าก็ จะมัดไว้ จะมัดมันให้อยู่แบบนี้ไปก่อนนะครับ ปล่อยให้มันอดข้าวอดน้ำตากแดดตากฝนอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมกับท่านผู้เฒ่าก็จะคอยซุ่ม อยู่บริเวณห่างๆตรงนี้นะครับเผื่อว่าไอ้จอมขมังเวท ซึ่งเป็นอาจารย์ของมัน อาจจะมาช่วยมันก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าเข้ามาช่วยมัน เดี๋ยวผมกับท่านผู้เฒ่าก็จะจัดการกับมันทั้งลูกศิษย์ทั้งอาจารย์มันเลยนะครับ
ไม่ต้องห่วงไป
ก็งานนี้ท่านผู้เฒ่าผมก็ฟื้นตัวแล้วนะครับ
เดี๋ยวลูกพี่มันก็ มาหาตัวมันอยู่ดี ลูกพี่มันต้องกลับมาช่วยมันแน่ๆ
นี่นะครับก็วันนั้นมันแปลงกายเป็นท่านผู้เฒ่า มาวันนี้มันแปลงกายเป็นชาวบ้านนะซึ่งมาแอบมองดูท่านผู้เฒ่ากำลังรักษาตัว อยู่นะก็คิดว่าน่าจะเป็นไอ้จอมขมังเวทน่าจะใช้มันมาดูลาดเลานะครับ บังเอิญโชคดีนะครับ วันนี้ที่ผมมาเยี่ยมท่านผู้เฒ่าก็มาเจอจังหวะมันพอดีเลยนะครับ ที่มันมามอง ซุ่มๆมันมาซุ่มมองอยู่ ทางนู่นนะครับ ที่แท้ก็เป็นไอเดชไอ้ด้วนนี่เองนะครับ ถึงมึงจะปลอมตัวแค่ไหน เขาก็จำมึงได้ เพราะว่ามึงมีแขนแค่ข้างเดียว เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อว่ามึงจะแปลงเป็นอะไร เขาก็จำมึงได้ วันนี้มึงคงไม่รอดแน่ๆ อย่างนั้นเดี๋ยวผมกับท่านผู้เฒ่าก็ จะนั่ง อยู่ห่างๆคอยดูสังเกตการณ์ก่อนนะครับ ไปท่านผู้เฒ่าเดี๋ยวเราไปนั่งสังเกตการณ์กันดูปล่อยให้ไว้ให้มันอยู่แบบนี้เลยนะครับ
ปล่อยมันไว้แบบนั้นนั่นแหละ ดูสิว่ามันจะทนได้สักกี่วัน
ครับตอนนี้ผมก็ท่านผู้เฒ่าก็ มานั่ง ซุ่มคอยสังเกตการณ์อยู่ข้างล่างนี้นะครับ เพื่อดูว่าอาจารย์มันจะมาช่วยมันหรือเปล่านะ ถ้าไม่มาช่วยก็ไม่เป็นไรครับ แต่ตอนนี้ ท่านผู้เฒ่าได้ลง อาคม กับเชือกไว้แล้วนะครับ ถึงมันดิ้นยังไงมันก็หลุดพ้นไปไม่ได้เนี่ย ก็ เดี๋ยวผมกับอาจารย์จะเฝ้าดูอยู่ตรงนี้นะครับ ครับทุกคนนะครับ ก็ผมก็ ท่านผู้เฒ่าก็รอมาหลายชั่วโมงแล้วนะครับ ก็ปรากฏว่าอาจารย์มันยังไม่โผล่มาเลยนะครับ
เดี๋ยวข้าก็จะคอยเฝ้าดูมันเอง ไม่ต้องเป็นห่วง
ครับเดี๋ยวผมจะฝากไว้กับท่านผู้เฒ่าตรงนี้นะให้ท่านผู้เฒ่าคอยดูแล ครับทุกคนเดี๋ยวผมขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับถึงยังไง ผมว่า จองขมังเวทอ่ะคงไม่มาช่วยมาแล้วแหละยังไงเราก็ต้องหาวิธีทางจัดการกับไอเด็ดไอด้วนก่อนนะครับ ครับ วันนี้ปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับครับสวัสดีครับ